Golden Globe สองพันยี่สิบหก เกิดอะไรขึ้น ดราม่าอะไรกัน วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ถึงสักทีนะ กับช่วงของการประกาศรางวัล
อืม
อ่าและรางวัลแรก ๆ เลยที่โผล่มาก็คือ Golden Globe
อ่ะหรือลูกโลกทองคำนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งนะ ที่เรียกว่าลองเป็นแค่ออสการ์ป่ะ
อ่ะ
แต่คือความจริงแล้วก็คือใหญ่มากๆแล้วของอเมริกานั่นเองนะครับ
อืม
วันนี้เกิดอะไรขึ้นพวกเราจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาลุยกันเลยดีกว่าคุณต้น วันนี้คุณต้นจะเป็นคนบรรเลงเอง
อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาเข้าที่รางวัลแรกกันเลยดีกว่า
อืม
กับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประเภทดราม่านะฮะซึ่งผู้ชนะในรางวัลนี้ได้แก่ Hamnet
โอ้ชนะ ชนะขวัญใจมึงนี่ต้น
อ่ะ
เออ
ชนะ Sinners ไปกับ Sentimental Value ไป
ไอ ของโปรดมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
ตอนแรกกูนึกว่าจะโดนแบบแฟรงเกนสไตน์ซะละ
อ่ะ
<laughs>
อันนี้เป็น Hamnet จากของโคอิเจ้าชนะไป
โคยิเจ้าในที่ในที่สุดก็ได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะ
กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
หลังจากที่แม่งหลงทางไปทำ Eternal อยู่พักใหญ่
อืม
แล้วก็แทบจะแบบช็อกหายไปเลย
อ่ะ
แล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาทำอะไรที่เป็นหนังรางวัลที่เขาถนัดสักทีนะ
อ่ะใช่ใช่อ่ะมาที่รางวัลต่อมาครับกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาเพลงหรือตลกนะซึ่งผู้ชนะได้แก่ One Battle After Another ครับ
โอ้ คุณต้นยิ้ม
อ่ะชอบชอบเรื่องนี้มาก
คุณต้นยิ้มเลยดีกว่า
อืม
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
เห็นด้วยเห็นด้วย
นะ
สมควรสมควรอ่ะแล้วก็มาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมของของภาพยนตร์นะประเภทดราม่าผู้ชนะได้แก่แวกเนอร์มูล่าจาก The Secret Agent ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนังอาร์ตนะ
ใช่ใช่ใช่นักแสดงคนนี้ถ้าใครไม่คุ้นหน้านึกภาพพาโบเอสโคบาในซีรีส์อ่าแกคือคนนี้แหละเรื่องย่อมันจะเล่าเหมือนเกี่ยวกับเหตุการณ์รัฐประหารในบราซิลอะไรประมาณนี้ก็ลองไปดูกันจะเข้าไทยเร็วๆนี้เหมือนกันนะเรื่องนี้อ่ะมาที่รางวัลต่อไปเลยดีกว่าครับกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์ดราม่าครับผู้ชนะได้แก่เจสซี่บัคลีย์จาก Hamnet ครับ
เอาอีกแล้ว Hamnet กวาด
อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil กูนะ รอบนี้ Hamnet กวาดเยอะป่าวะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ไปเรื่องต่อไป
อ่ะไปที่เรื่องต่อไปก็คือซีรีส์ทางโทรทัศน์ยอดเยี่ยมครับประเภทเพลงหรือตลกผู้ชนะได้แก่ The Studio ฮะ
ของก็ดีจริง
อ่าดีจริงฮะ
ของก็ดีจริง
อันนี้ต้องต้องโน้ตไว้นิดหนึ่งเพราะใน The Studio มีเซลตัวเองว่าไอหนังของมันอะสตูดิโอมันอะชนะรางวัล Golden Globe Award แต่เรื่องจริงก็ชนะจริงๆเซธโรแกนมันกลับไปพูดเลยว่าผมแม่งทำเซลตัวเองเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะได้ถือรางวัลแค่ในหนังตัวเองแต่ผมแม่งก็ได้จริง
เฮ้ยเชี่ย ต้องบอกก่อนนะครับ The Studio เนี่ย มันเกี่ยวกับการที่คนกลุ่มหนึ่ง
อืม
<coughs> ไม่ใช่เด็กมันเกี่ยวกับการที่มีคนเข้ามารับช่วงต่อในบริษัทสตูดิโอหนึ่ง
อ่ะ
ที่กำลังแบบร้อนๆเป็นไฟอ่ะเออ
อ่ะเอ้ย สตูจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่
เออเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่โดยที่เขาก็ต้องมาเอาตัวรอด แล้วก็อยู่ในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดให้ได้
อืม
แต่ว่ามันกิมมิคของมันอยู่ตรงนี้มันตรงที่ว่า The Studio เนี่ยเขาเน้นเจาะลึกเอ้ยเจาะลึกเรื่องราว และจิกกัดแซววงการภาพยนตร์อย่างมีชั้นเชิง
อืม อ่ะใช่ใช่โอ้โหแซวยับอ่ะดารารับเชิญนู่นนี่นั่นเยอะมาก
แต่ขอบอกอย่างหนึ่งนะ ดูยากที่
อ่ะคือต้องอินกับวงการหนังระดับหนึ่ง
ต้องอินไม่พอต้องมีความรู้เยอะด้วย
อืม อ่ะใช่ใช่อ่ะถ้าอย่างรู้แบบผมเนี้ยจะอินจะฮากับมุกมันเยอะมาก
กูเอาง่ายๆนะ มีหลายช็อตมากที่กูต้อง pause
อ่ะ
search Google ก่อน นี่ใครวะ อ๋อ
<laughs>
กูนึกออกแล้ว คือบางทีเขาพูดชื่อมาเราอาจจะคุ้นหน้า
อืม อ่ะ
บางทีคุ้นหน้าไม่รู้ชื่อ
อืม
มันมีกรณีอย่างนี้เยอะ แล้วมันพูดถึงอีเวนต์
ใช่ใช่
พูดถึงหนัง พูดไปเรื่อยเลย คือพูดง่ายถ้าคลังความรู้ในโลกภาพยนตร์ไม่เยอะพอบอกเลยว่าเรื่องนี้ดูยาก
อืม อ่ะใช่แต่ถ้าถ้าถ้าชอบตรงนี้ก็ลองดูได้
ลองดูได้ สนุกสนุกดูแล้วแบบ
สนุกสนุก มันเสียดสีสนุกมันเสียดสีและสนุก
เพลินเพลินเพลิน เพลิน
อ่ะทีนี้มาที่รางวัลต่อไปครับกับ Limited Series หรือซีรีส์ที่มันจบในตอนนี้ก็คือผู้ชนะได้แก่ Adolescent
ขอบคุณครับเรื่องนี้กูรู้สึกว่าต้องได้
อ่า อ่ะสมควรเพราะว่ารู้สึกว่ามันโดดเด่นเหลือเกิน
มันยอดเยี่ยมเว้ย มันโดดเด่นและมันยอดเยี่ยม
อืม
คือเนื้อหาอันเล็กน้อยของมันอะกลับทำให้รู้สึกยิ่งใหญ่ได้ และวิธีการถ่ายทำ production นี่แม่งสุดยอด
อ่ะ
ต้องบอกว่านี่เป็นซีรีส์น้ำดีเลยนะ ต้องลองดู
อืม อ่ะแล้วมาที่รางวัลต่อมาครับกับซีรีส์ทางโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทดราม่าครับผู้ชนะได้แก่ The Pitt
อืมเดี๋ยวพิษนี่เกี่ยวอะไรนะ
เกี่ยวกับเหมือนเป็นห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันจะเดือดๆหน่อยมัน feel
หนังแนวห้องฉุกเฉิน
feel The Bear ในเวอร์ชันโรงพยาบาล
หนังแนวห้องฉุกเฉินก็
อืม
ยังขายได้ในทุกยุคสมัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะมาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์ดราม่าผู้ชนะได้แก่เลอาซีฮอนจากพูลิบัส
อ่าถ้าใครไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับ มีอยู่ใน Apple
อ่าใช่
อ่าคือต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยโฆษณาเท่าไหร่นะแต่ว่าตามเนื้อเรื่องแล้วซีรีส์นี้ยอดเยี่ยม
อืม ก็ยังสนุกเลย
ต้องใช้ต้องใช้คำว่าอะไรดีนะ main idea ของมันอะแปลกใหม่มาก
อืม
ไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน ถือว่าเป็นเอเลี่ยน แล้วอันใช้เรียกว่า
อ่ะ
spoil ได้หนึ่งว่าเอเลี่ยนที่แปลกใหม่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาในยุคสมัยนี้เลย
อ่ะ
ใครยังไม่เคยดูสามารถลองดูได้นะครับ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจทุกตอนเนี่ย
อ่ะใช่จากผู้สร้าง The Breaking Bad นั่นเอง
การันตีปะการันตี
การันตีอ่ะ มาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมทางโทรทัศน์ผู้ชนะได้แก่เอลินโดแฮตตี้จาก Adolescence นะ
มาอีกแล้วอีกหนึ่งรางวัลหรือว่าความจริงแล้ว Adolescence กูจะกวาดรางวัลยับยับวะ
ก็แกจองไอ้พวก Limited Series ไว้หมดแล้วอ่ะ
แน่นอนแน่นอนจริง
อืม อ่ะแล้วมาที่เรื่องต่อไปครับกับภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมผู้ชนะได้แก่ The Secret Agent นี่ก็
โอ้โหมันซ้ำซ้ำเหมือนกันนะซ้ำเหมือนกันนะอืม
ทางบราซิลแล้ว อืม ก็เรียกว่าน่าจะเป็นขวัญใจนักวิจารณ์เรื่องนี้อ่ะมาที่รางวัลต่อไปครับกับภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมครับผู้ชนะได้แก่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอันนี้ขอประกาศผู้ท้าชิงก่อน
อ่ะ
อันนี้ต้องมีผู้ท้าชิงนิดนึงเอาตัวหลักๆที่พี่ๆหลายคนรู้จักก็เป็น
ได้ อ่ะ
Demon Slayer
อ่ะ
ภาคใหม่นะ Elio มาไงวะ ซูโทเปียสอง
อืม
ที่แบบรู้จักกันใหญ่ๆเลยนะแต่ผู้ที่ชนะไปก็คือ
KPop Demon Hunter ครับ
มึงว่าไงอันนี้กูขอความเห็นหน่อยมึงว่าไง
ก็ที่ดูมาผมว่าจะออกซูโทเปียหรือเค K-pop ก็ไม่น่าเกลียด แต่แต่ถ้าหลังจากที่ดูมาผมรู้สึกว่าใจมันเทไปทางซูโทเปียนิดหนึ่งมากกว่า
สำหรับพี่นะพี่มองว่าความพิถีพิถัน
อืม
ของเนื้อเรื่องแล้วก็รายละเอียด
อ่ะ
อ่าอะไรพวกเนี้ยพี่ว่า KPop Demon Hunter เนี่ยแม่งสู้ ไม่ได้สักเรื่อง
ใช่ใช่แต่เหมือนพอภาพรวมมันกระแสมัน
เออ
mass กว่าอะไรกว่ามันก็
แต่ต้องให้รางวัลความ success เขาไป
ใช่
ความ success เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์
อ่ะแต่เป็น pop culture มันมันคือปีเหมือนที่ Frozen ได้อะ
เออเพราะ
มันคือปรากฏการณ์เดียวกับ Frozen เลยอะ
เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าพอมันเป็นปรากฏการณ์ขนาดนั้นมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องให้มันจริงๆ
อืม ใช่เขาเหมือนเขาไม่อยากสวนอ่ะ
เออ เออเพราะว่ายังไงมันยิ่งใหญ่เกินไปที่มันความสำเร็จมันชัดเกินไป
อืม
มันไม่สามารถปฏิเสธได้ต่อให้
ใช่ใช่
มันจะถูกทำโดยแบบไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นก็เถอะ
อืม
ขอไปเอางี้กูกล้าพูดแล้วว่ามันขอไปทีระดับหนึ่งอ่ะเออแต่เพลงแม่งเสือกดีมากๆอืม
อ่ะ ใช่ใช่เพลง Golden มันเนี่ย แล้วตอนผมเผลอเพิ่งดูคลิปอ่ะเด็กแม่งไปแบบไปเที่ยวเดนดี้แลนด์กันแล้วแม่งไปร้องเพลง Golden ใส่พวกคอสเพลย์เจ้าหญิงกันอ่ะ
ยังโห
ผมแบบเจ้าหญิงก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะต้องตบมือตามอ่ะเด็กแม่งเป็นแก๊งเลย
เอาจากซีรีส์แอนิจากแอนิเมชันที่ถูกขายทิ้ง
อืม
สู่แอนิเมชันระดับโลกที่ต่อยอดได้อีกเป็นสิบปี
อ่ะ
ก็ต้องยอมรับมันจริงๆให้เขาไปเถอะ
ให้เขาไปเถอะ อ่ะมาที่รางวัลต่อมาครับกับผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่พอลโทมัสแอนเดอร์สันจาก One Battle After Another ครับ
เฮ้ยต้นอย่ายิ้มเยอะอย่ายิ้มเยอะอย่ายิ้มเยอะ
อ่ะ
พี ที เอ มึงใช่ไหม
อ่ะ พี ที เอ ครับ
พี ที เอ มึง
ก็สมควรคนนี้
อ่ามึงอวยอีกแล้วต้นมึงอวยอีกแล้ว
เจน อ่ะมาที่รางวัลต่อไปครับก็คือความสำเร็จด้านภาพยนตร์และรายได้หรือ Cinematic and Box Office Achievement อันนี้เขาเหมือนเป็นรางวัลใหม่เพิ่งมาเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสี่
อ่ะ
เพราะว่าต้องเกริ่นถึงรางวัลนี้ก่อน เพราะว่ารางวัลนี้มันเหมือนโดนวิจารณ์ว่าเหมือนไองาน Golden Globe อะเขาโดนวิจารณ์ว่าไอจะให้รางวัลก็ให้แต่แบบหนังอินดี้ดูยากอะไรงี้หนังดราม่าเศร้าๆไม่เคยให้หนัง mass บ้างเลยเขาก็เลยเพิ่มรางวัลนี้ขึ้นมา
เกี่ยวเหรอวะ
เกี่ยวอันนี้ก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนเขามีเกณฑ์การคัดเลือกด้วยว่าภาพยนตร์ต้องทำรายได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านขึ้นไปแล้วก็ต้องมีคุณภาพที่ดีมากๆก็คือสร้างมาเพื่อหนัง mass โดยเฉพาะ
เอาความจริงปะคือสุดท้ายแล้วไอ้รางวัลเนี้ยเออรายได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเลยพวกเนี้ยสุดท้ายเกณฑ์การตัดสินใจมันคืออะไรความเซอร์ไพรส์
อืม อืม
ที่ไม่คิดว่าหนังแบบเนี้ยเอาให้เหมือนประเมินว่าหนังแบบเนี้ยแม่งได้ไม่เกินสองร้อยหรอก
อ่ะ ความ Impact อ่ะเออมันสร้าง Impact
อยู่ อยู่ดีๆแม่งได้สี่ห้าร้อยอย่างงี้ก็โหก็ถือว่า
อืม
success ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออพี่ว่าน่าจะใช้เกณฑ์ประมาณนี้
นะแล้วมันต้องสร้าง Impact ได้ด้วยแบบคนว้าวกันอะไรกันก็มาฟังผู้ท้าชิงหน่อยไหมว่ามีใคร
อืม ไม่ไม่แต่ถ้าอย่างนั้นอย่างผู้ท้าชิงมันอย่าง Avatar Fire and Ash เนี่ย
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นมึงสมมตินัดสมมตินะไอ้เชี่ยนี่มันจะได้รางวัลอ่ะ
อืม
มึงต้องได้เท่าไหร่สามพันล้านงี้หรอถูกป่ะถูกป่ะเพราะถ้ามึงได้สองพันล้านมึงก็ไม่ได้รางวัลหรอก
ใช่ อ่ะ
เออ
ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเสียเปรียบ
เออจริงๆมึงต้องได้สามพันล้านเนี่ยไอ้ยี่มันไม่ใช่ป่ะวะ
อ่ะ อ่ะลองดูรายชื่อผู้เข้าชิงก่อนก็จะมี Avatar Fire and Ash มี เอฟ วัน มี KPop Demon Hunter มี Mission Impossible The Final Reckoning มี Sinner มี Weapons มี Wicked for Good แล้วก็ Zootopia สอง
อืมแล้ว K-pop นี่มึงมาวัดกับเขาได้ไงเนี่ยมึง
วัดได้เขาเอาสตรีมมิ่งได้ด้วย
มึงฉายลง มึงฉายลงนิดเดียวเอง
อืม แต่ก็วัดได้ให้ให้
มึงไปเรื่อยไอ้เหี้ยรางวัลนี้แม่งไปเรื่อยจริงๆว่ะ
อืม อ่ะ แต่ว่าผู้ชนะสาขานี้ก็ได้แก่ Sinner นั่นเอง
แต่เอาจริงๆนะเว้ยอย่าง Sinners เนี่ย
อืม
ได้เงินไปเพียงสามร้อยหกสิบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐเองเท่านั้นเว้ยแต่ก็อย่างว่าแหละหนังอย่าง
มันเกินคาดอ่ะ
หนังอย่าง Sinners ใครๆก็คิดว่าเต็มที่ก็สองร้อยสองร้อยแบบสุดตีเลยโหดที่สองร้อยได้สามร้อยหกสิบแปดก็ถือเป็นปรากฏการณ์
ร้อยล้านอ่ะเออ ใช่แต่ว่ามันบูมบูมเกินคาดใช่ อ่ะ มาที่รางวัลสาขาต่อไปดีกว่าครับ กับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภท Limited Series นะฮะ ผู้ชนะได้แก่ มิเชล วิลเลียมจาก Dying for Sex ฮะ
อืมอันนี้กูเหมือนเห็นอยู่แวบๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเหมือนคนหนึ่งที่ตรวจพบปะว่าเป็นโรคจะไม่รอดแล้ว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แม่งก็เลยเลิกผัวไอ้เหี้ยแล้วก็ไปผจญภัย
เราไปใช้ชีวิต ไปลองแปลกๆอืม
ไปลองท่ายากกันแค่นั้นเอง ต้องถือว่าเป็นซีรีส์ที่อินดี้เป็นอะไรที่อินดี้มากๆเออเป็นอะไรที่ไปสุดจริง
อ่ะ ไปให้สุด อ่ะแล้วมาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภท Limited Series ฮะ ผู้ชนะได้แก่สตีเฟนเกรแฮมจาก Adolescence นะ
Adolescent อีกแล้วขอบคุณมากครับอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะขอเรื่องย่อนิดนึงแล้วกัน
อืม
Adolescent คือการที่อยู่ดีๆวันหนึ่งเด็กคนหนึ่งโดนตำรวจบุกเข้ามาจับที่บ้าน
อืม
และถูกกล่าวหาว่าฆ่าเพื่อนร่วมโรงเรียนคนหนึ่งไปและมันก็เป็นซีรีส์ในการที่พาเราเดินตามกระบวนการยุติธรรมครอบครัวเหยื่อผู้เสียหายจากทุกมุมมองให้เราเห็นว่าอะไรเป็นยังไงที่ไหนอย่างไร
อืม
เป็นซีรีส์ที่ละเอียดอ่อนมากและนี่คือเรื่องย่อมันอ่ะเผื่อใครไม่ได้ตามนะเผื่อใครไม่ได้ตาม
นะ อืม
ลองหาดูได้ใน Netflix นะครับ
ใช่ใช่ของดีมากอันนี้ แล้วก็มาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์เพลงหรือตลกครับ ผู้ชนะได้แก่ Timothée Chalamet
<laughs> ทำไมมึงต้องมีสำเนียงกับ Timothée Chalamet ด้วยวะ
ติดไออดัมแซนเลอร์มันพูดไว้แล้วก็ชอบการพูดมันมากมันเซลทิโมธีไว้
ปั่นเยอะ
อืมนั่นแหละ ก็ชนะจากอ่า Marty Supreme แล้วก็เป็นรางวัลแรกที่เขาชนะด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
อืมเขาก็ขอบคุณยับเลย
กับพี่ Timothée Chalamet
อ่าใช่ใช่มาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์เพลงหรือตลก ผู้ชนะได้แก่โรสไบรจาก If I Had Legs I Kick You
เอาจริงไหมไม่เคยรู้จักนะแต่ว่าชื่อเรื่องมึงเอาเรื่องอยู่นะ
เชื่อไม่ต้องน่าดู
ถ้ากูมีขากูจะเตะมึงแน่
<laughs> เลยต้าดูนะ
เออชื่อเรื่องมึงได้อยู่
อืมอ่ะแล้วก็มาที่รางวัลต่อไปครับกับบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้ชนะได้แก่พอลโทมัสแอนเดอร์สันจาก One Battle After Another ครับ
ยิ้มอีกแล้วโต้มึงยิ้มอีกแล้ว
กวาดกวาดเยอะปีนี้มากวาดเยอะอ่ะแล้วก็มาที่สาขาต่อไปครับกับดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ลุดวิกโกรันสันจาก Sinner นั่นเอง
นะในที่สุด Sinners ก็ได้ดนตรียอดเยี่ยมสักทีนะ
ได้ทักที อืมอันนี้ก็สมควรนะมันเป็นหนังที่แบบเพลงเด่นมาก
โอ้ว่ามันเป็นหนังเพลงเอาจริงมันคือหนังเพลงเลย
อืมดนตรีประกอบมันมันดีจริงอ่ะแล้วพอมีดนตรีประกอบแล้วก็ต้องมาสาขาต่อไปครับกับเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งผู้ชนะได้แก่เวโกเวลอฟ มี Growing Up หรือ Golden จาก KPop Demon Hunter นั่นเอง
อืม KPop Demon Hunter ได้เหรอ
ใช่ใช่
คือเอาจริงๆนะเว้ย คือถ้าพูดถึงความ success ของมัน
อืม
มันก็ติด Billboard chart ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็คือ success อย่างมากตามหนังแม่งไปเลย
อืมแต่ในเมืองนอกเขามีดราม่านะ เพราะว่าถ้าวัดคุณภาพอะไอเพลง I Lie to You ของ Sinner อะมันควรได้มากกว่า แต่อันนี้มันผมว่าภาพรวม
อืม
Golden มันมันชัดเจนอะเพราะคุณภาพมันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ความ mass มันคือประสบความสำเร็จในแบบเรื่องเพลงจริงๆอะ
อ่าระดับที่คนชอบมาก
อืม มันโดดเด่นออกมาจริงๆอะ
อ่ามันเยอะจากคนชอบหลายๆคน
ใช่
คือถ้าถามเรื่องความพิถีพิถันความละเอียดอ่อนความเป็นศิลปะ
อืม
อาจจะสู้ยากเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าถ้าถามเรื่องความ success ความ mass และการชื่นชอบของคนก็
อืม
Golden ป่ะ
ใช่ใช่มัน outstanding มากๆเลย คือยังไงอะต่อให้คนไม่เคยดู KPop Demon Hunter แต่ยังไงก็ต้องได้ยินในเพลงเนี้ย
มึงก็ต้องได้ยิน Golden แน่ๆยังไงต้องมาเออยังไงต้องมาสำหรับพี่เรื่องนี้พูดยากเหมือนกันนะ
ใช่ มัน mass มากอะ อืม
คือถ้าอยากจะตัดสินที่ความแบบละเอียดอ่อนศิลปะ Golden ก็คงอาจจะสู้ไม่ได้
อ่ะ
แต่ถ้าตัดสินโดยรวมแล้วยังไง Golden ก็ต้องต้องได้จริงๆต้องได้จริงๆ
ภาพรวมใช่ อืม อ่ะแล้วต่อมาครับมาที่รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์เพลงหรือตลกฮะผู้ชนะได้แก่เซธโรแกนจาก The Studio นั่นเอง
ดีด้วยมึงได้มาถือ
ได้มาถึง
ข้างนอกด้วยมึงได้มาถือข้างนอกด้วยเออ
ใช่ใช่ ก็ของจริงของนี้มา
แต่เขาแซวกันนะเว้ยว่าไอ้ The Studio เนี่ย
อืม
แม่งเป็นหนังที่ทำไว้ดูกันเองเนี่ยกับคนในวงการ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ได้คนนอกดู
<laughs>
เป็นคนในวงการนั่งดูนั่งยิ้มมีความสุขกันเอง
อืม อ่ะ
เอออันนี้มึงก็มีความสุขของมึงอยู่คนเดียวเหมือนกันเซธโรแกนแต่เขาบอกเขาเล่นดีมากนะ
อืม อ่ะ เล่นดีมากเล่นดีมาก
เล่นดีมากเล่นเหมือนแม่งเล่นเป็นตัวเอง
ใช่
เหมือนเล่นเล่นเป็นตัวเองจริงนะเออ
แต่ก็แบบตัวเองถ้าแบบเขาเป็นผู้บริหารเขาจะเป็นยังไงเอออะไรอย่างงี้
เหมือนเหมือนมันไม่มีสคริปต์อะเหมือนมันมานั่งด้นสดให้เราฟัง
เออ อืมแต่เขาแต่เขาคิดหลายอย่างมาดีจริงๆนะการถ่ายการนู่นนี่นั่น
โอ้ยมุมกล้องดีมาก
อืมอ่ะแล้วมาที่รางวัลต่อไปครับกับนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมทางโทรทัศน์หรือนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมของซีรีส์นั่นเองผู้ชนะได้แก่น้องโอเว่นคูเปอร์จาก Adolescence
โอ้ต้องบอกด้วยนะว่าน้องเขาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะ
อืม
และยังไม่พอนะฉาก long take สุดโหดของเรื่องนี้น้องเขาก็เล่นเป็นซีนแรกในชีวิตด้วย ต้องลองไปหาดูเลยนะว่าสุดยอดแค่ไหนอวยแล้วอวยอีกขนาดนี้จะไม่ดูจริงๆเหรอ
<laughs>
แต่ว่าอย่ามาด่ากูนะถ้าไม่ดูอะพอดีมันก็นั่นแหละหนัง
มันตึง
หนังมันตึงเครียด
แต่น้องแม่งคุณภาพมากแล้วน้องแม่งอายุสิบหกเองอะ
อืม
แบบโอ้โหแล้วเหมือนถ้าจะไม่ผิดจะเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้
ขอส่วนหนังขอบอกแนวนิดนึงนะเผื่อการโดนด่าไว้ก่อน
อืม
คือหนังมันเป็นแนวชีวิตนะ
ชีวิตดราม่ามันคือดราม่าจะ
คือมันไม่ใช่เป็นการสืบสวนสอบสวนแบบที่หลายๆคนคิดนะ
อืม
มันเป็นแนวชีวิตและมันการพูดถึงกิมมิคเล็กๆเป็นการส่ง message ให้คนดูมากกว่าที่จะเป็นสืบสวนสอบสวนนั่นเอง
อ่ะ
ใครคิดว่าจะเข้าไปสืบสวนสอบสวนยับยับก็ อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าจะไม่เจอแบบนั้น
อืม ใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะมาที่รางวัลต่อไปครับกับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์เพลงหรือตลกผู้ชนะได้แก่จีนสมาร์ทจาก Hacks นั่นเอง ซึ่งคนนี้ได้บ่อยมาก
บ่อยแล้วเออ
บ่อยมากจะไม่มีคู่แข่งเลย อ่าส่วนรางวัลต่อมาครับกับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์ดราม่าได้แก่โนอาไวจาก The Pitt
The Pitt ก็มาอย่างนั้นนะ
อืมอันนี้ลิซ่าประกาศด้วย
เอ้ยคอมเมนต์อันนี้ลิซ่าเป็นคนประกาศครับ
เดี๋ยวจะไปพูดที่หลังถึงลิซ่าอ่ะมาที่รางวัลต่อมาครับกับนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ผู้ชนะได้แก่สแตนเลนสกากาดจาก Sentimental Value ฮะ
อ่าคุณต้นยิ้มเว้ย
อ่า
ยินดีด้วยต้น
ได้ทักที
ในในที่สุดก็มีสักเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มึงอยากได้
อ่า ใช่ใช่อ่ะแล้วก็รางวัลสุดท้ายครับกับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ผู้ชนะได้แก่เทอาน่าเทเลอร์จาก One Battle After Another
มึงอีกแล้วของมึงอีกแล้วใช่ไหม
อ่ะ เจ๊เพอร์ฟิเดีย
โอ้โหไอ้เจ๊
เจ๊ที่ทำให้ผู้พันหลงไหล
ไอ้เจ๊นี่กูไม่ไหวแม่งหนักหนักจัด
เสน่ห์จริง
แต่เล่นแต่เล่นดีนะเล่นดีนะแต่หนักจัด
ใช่ใช่ใช่อ่ะรางวัลก็จะประมาณนี้ฮะ
อ่ะไปเข้าถึงดราม่าประจำงานกันเลยดีกว่า
อืม อ่ะประเด็นที่น่าสนใจดีกว่า
อ่ะ
เรื่องดราม่ามันแรงไป
แต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอ เติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วย ขนมแมวเลียทิงเกอร์เบล หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อม โซเดียมต่ำ ไม่ติดเค็ม ทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอน ที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะ อย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ Sins Movie ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง
อ่ะมาที่อย่างแรกเลยกันที่คนไทยเราไม่สนใจไม่ได้กับคุณลิซ่าและลิซ่ามาโดบานั่นเองที่ปีนี้เรียกว่าเป็นเหมือนเหมือนฮอลลีวูดจะเริ่มชอบตัวแบบลิซ่ามากๆเลยนะเพราะว่าปีนี้ไม่ได้มาเล่นๆแต่ว่ามีบทบาทสำคัญมากในงาน Golden Globe Award
ไม่แต่ตามหลักแล้วลิซ่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ดังที่สุดในวงอยู่แล้วนะ
อืม
ในระดับ global เลย
อ่ะ
เออมีคนชื่นชอบมาก
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากลิซ่าอันนี้ไม่ได้อวยคนไทยนะ
อ่ะ
บอกเลยว่าในระดับ global นี่ลิซ่านี่ยืนยืนมาเลยเออแล้วก็เวลามีงานหรืออะไรหลายๆอย่างลิซ่ามักจะได้เป็นคนแรก
อ่ะใช่ใช่ใช่ อืมเพราะอย่างออสการ์ปีที่แล้วก็ได้ไปแสดงเพลงที่นั่น
ก่อนด้วย แต่ยกเว้นตอนอยู่ในวงนั้นลิซ่าจะได้คนหลักๆแล้วไม่มีไรพูดเฉยๆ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 
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
พูดเฉยๆพูดเฉย
อ่ะแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมาบอกว่าลิซ่าปีนี้คือไม่ได้มาแค่เดินพรมแดงเฉยๆว่าเพราะว่าปีนี้เธอมาในฐานะพรีเซนเตอร์ของงานโดยลิซ่าเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปิน เคป๊อป และก็คนไทยคนแรกที่ได้เชิญรางวัลบนเวทีลูกโลกทองคำใช่ใช่
อืมได้ประกาศชื่อด้วย อืม
ซึ่งรางวัลที่เธอเชิญก็คือรางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์ดราม่านั่นเองที่โนอา วายได้ไป
เท่
นะเท่ก็สร้างประวัติศาสตร์เดินมาโอ้ดังเลยมาที่ประเด็นต่อมาครับกับ
เท่
speech ของสเตเลนสกากาดนั่นเอง
อืม
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน moment ที่มันตาตึงใจที่สุดของงาน Golden Globe ของปีนี้เลยเพราะว่าตัวที่ตอนที่แกขึ้นรับรางวัลเนี่ยแกแบบไม่ได้พูดแบบอุทิศให้ตัวเองอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าใช้มันเหมือนเพื่อชูชูแต่เขากลับใช้มันอ่ะเพื่อเชิดชูมนต์ขลังของการรับชมภาพยนตร์ในโรงหนังท่ามกลางยุคสตรีมมิ่ง ซึ่งแบบเรียกเสียงตบมืออย่างกึกก้องไปทั่วทั้งหอด้วยถ้อยคำที่เหมือนทำกินใจคนทำหนังผู้คนทั่วโลกเขากล่าวมาว่าแบบในโรงภาพยนตร์ยามที่ไฟค่อยๆหรี่ดับลงจนหัวใจของคุณเริ่มเต้นไปในจังหวะเดียวกับผู้คนรอบข้างนั่นแหละคือความมหัศจรรย์เพราะภาพยนตร์ควรค่าแก่การรับชมในโรงภาพยนตร์มากที่สุด
อืมแต่จริงแล้วกูเข้าไปไฟมันดับอยู่แล้วนะ
อ่า
อืม
ตอนตอนกระดับไง
อืมตอนกูเข้าไปมันดับอยู่แล้วนะ
แล้วเปิด แต่ถ้าไม่ดับไม่ได้ดูดูไปเรื่อยๆอ่าอะไรก็เป็น speech ได้ใจคนในงานไป
เขาเรียกว่ามินิมอล
มินิมอล
น้อยแต่มาก
อ่าใช่ใช่และอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ ประเด็นต่อมากับประเด็นของเฮียลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ
อันนี้โคตรปั่นเลยนะ
ที่ปีนี้แกไม่ได้มาเอารางวัลแต่แกมาเอามีม
โดนล้อด้วยไอ้เหี้ย
มีมโคตรเยอะปีนี้อ่ะซึ่งเรียกว่ากลายเป็นปีอะไรของแกก็ไม่รู้ซึ่งอย่างแรกเลยที่แกโดนก็คือเปิดงานมาด้วยการโดนเผาเรื่องแฟนเด็ก
<laughs> โดนแซวอ่ะโดนแซว
เพราะว่าแกโดนพิธีกรฝีปากกาอย่างตัวนิกกี้เกลเซอร์เนี่ยเปิดฉากเซลจนเฮียริโอเนี่ย ทำหน้าทำหน้าไม่ถูกเลยในมุกตลกหลายที่เรียกแบบเสียงฮาปนอึ้งไปทั่วทั้งงานก็แบบแกเซลประมาณว่า คุณมีผลงานการแสดงที่โดดเด่นมากมายนับไม่ถ้วนคุณเคยร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังทุกคนคุณได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสามครั้งและรางวัลออสการ์อีกหนึ่งครั้งและสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือคุณสามารถทำทั้งหมดนี้ได้สำเร็จก่อนที่แฟนสาวของคุณจะอายุครบสามสิบปีด้วยซ้ำ
นี่มันนี่มันตบหน้าเมคกูเลยเอาจริงด้วยกูไม่คิดว่าฝรั่งเขาจะกล้าเล่นมุกนี้แต่แต่แต่ต้องเข้าใจว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบ
เซล
common ไปแล้วอะ
อ่า
ทุกคนรู้แล้วก็ทุกคนก็แย่กันแบบ
ใช่ แย่กันเล่นหมด
เออแต่ไม่คิดว่าจะเอามาตบหน้าเม้งการเวทีขนาดนี้นะ
อืม แบบ
โอ้ยหน้ากูไปไม่ถูกเลยหน้าไปไม่ถูกเลย
กลายเป็นคนสนใจประเด็นนี้เยอะกว่ารางวัลอีก
เออตลกจัด
เฮียแบบไอสัตว์เอ้ย
เอ้ย
ลากกูมา
เออไม่ดีนะไม่ตอบสวนไปว่ารู้ไหม ผมสามารถทำได้อีกเป็นร้อยอย่างเลย
อ่า
โดยที่ไม่เกินสามสิบด้วยซ้ำ
<laughs> ตอนที่แฟนไม่เกินสามสิบ
กูเปลี่ยนใหม่ยังไงล่ะ
แซวแรงจริงกันเนี่ย
สาเรียวเลย
ก็เป็นสีสันของงานไป
อ่ะ
นะแล้วต่อมาก็คือเป็นดราม่าสองมาตรฐานที่เฮียริโอโดน
มึงโดนอีกแล้วเหรอ
โดนอีกแล้วก็เหมือน พี่เฮียริโอเนี่ยแกเหมือนลุกไปฉี่
อืม
แล้วเหมือนพอจะกลับมากลับเข้างานไม่ได้เพราะว่าการกันไว้เพราะว่าแบบเหมือนตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนมีกฎเหล็กว่าห้ามเดินเพ่นพ่านในช่วงเวลาสำคัญของการถ่ายทอดสดแบบตอนนั้นกำลังมี speech พูดอยู่อะไรเงี้ย
เออกำลังเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอยู่
ใช่ กาดมันก็ห้ามแบบมึงห้ามไม่ได้นะเฮียเฮียรอก่อนหยุดดูนี้อย่างเงี้ยไป
แม้แต่ลีโอก็ยังเข้ามาไม่ได้
ใช่แต่ในขณะเดียวกันตัดไปอีกสักพักหนึ่งตัดไปที่โต๊ะของไอทีมงาน One Battle After Another ก็เห็นตัวป๋า Sean Penn ดารารุ่นใหญ่เพื่อนร่วมโต๊ะของเฮียริโอนั่งยงข้างเฮียริโอเลยควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบกลางหอหน้าตาเฉยแบบท่ามกลางแบบป้ายที่ขึ้นว่าห้ามสูบบุหรี่
ไม่สน
ไม่สนกูใหญ่
ไม่สนกูใหญ่กูจะดูตรงนี้
ใครมีปัญหาบ้าง
เออใครจะเดินมาว่ากูอย่างเงี้ย
อืม
เฮียแล้วเฮียลีโอก็ยืนมองหน้าแล้วห้อยแบบเอ้ยมึงคุยกันเสร็จยังวะ
เออ
ให้กูเข้าได้ยัง
เออ
เงี้ยเหรอเฮียกดเขาเข้มจริงนะกดเขาเข้มจริงเออ
เข้มเข้มเข้มไม่พอเฮียโอโดนต่ออีก
ยังอีกเหรอ
จะมีแบบว่าเหมือนช่วงหนึ่งที่เฮียริโอคุยกับใครก็ไม่รู้แล้วกล้องตัดมาเหมือนเขาแซวว่าเฮียริโอคุยกับแม่ซื้ออยู่หรือเปล่า ว่าเฮียริโอแบบคุยแบบออกรสมากแล้วแบบมันคือท่าแบบคุณแม่
อ่าค่าคุณแม่
ท่าแบบคุณแม่มากๆจนแบบคนตอนนี้ผมเห็นฝรั่งตัดไปทำมีมเยอะมากเลยว่าคุณเจอใครสักคนที่โดนใจคุณกำลังคุยอย่างออกรสอะ
เนี่ยถ้าแบบนี้เดี๋ยวเราให้ดูเรา
อืมอ่ะใช่เดี๋ยวลงขึ้นคลิปให้ดู
เฮียลีโอแกนี่รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ
อืม
ไม่เอารางวัลทั้งที่หนังแกได้รางวัลโคตรเยอะแต่แกไม่ได้แต่แกได้มีมกลับบ้านไป
ใช่ แกไม่ได้ ใช่
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยเฮียลีโอของเรา
อืมสดจริงครับคนนี้
ก็หลังจากที่แกได้ออสการ์แล้วกูกูดูแล้วแกก็ไม่ค่อยเอาเฮียอะไรแล้วเท่าไหร่แล้วนะ
อ่า แกก็เล่นหนังรางวัลอยู่นะแต่ก็ได้ไม่ได้แกก็ไม่สนแล้วอะ
แกชิลแล้วเออแกชิลแล้วจะได้แล้ว
เหมือนพอใจนะ
ไม่เหมือนเมสซี่ได้แชมป์โลกแล้วตอนนี้กูก็ไม่แคร์แล้วกูชิลกูชิล
อืม ไม่เค แต่โดนเซลนี่หนักจริง
เฮียลีโอกูนี่แม่งห่างอีก
อ่าอ่ะแล้วก็มันมีดราม่านิดหนึ่งเขาบอกว่าปีเนี้ยพวกดาราหลายคนอ่ะแอบกลับบ้านก่อนเยอะมากเลยมีดรา
กลับบ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบรรยากาศงานมันน่าเบื่อเกินไปหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามีดาราหนีกลับก่อนเยอะ
ทำไมวะถึงขนาดกลับบ้าน
เขาบ่นกันอยู่ อืม
แปลกว่ะดาราช่วงนี้คิดถึงเมียอย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจจะคิดถึงเมียคิดถึงบ้าน
แปลกดีเว้ยอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครชอบงานนี้อะไรยังไงบ้างก็ทิ้งกันใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะคุณต้น
อ่าต้องขอขอบคุณขนมแม่เรียชิงกาเบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A บี สอง ดี มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ Human Grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าก็มีให้เลือกมาตรการถึงห้าชาติครับ
เย้วันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ